เจอกัน EP สองครับผม เอ็ม เจ็ด ให้ยังครับผม เอ็ม เจ็ดศูนย์ คือ จะเอาต้นไม้ออกนะครับ แรงว่ะครับผม สายบ่าพลังลงมา เอ็ม เจ็ด นะครับ เออ ความแรงเป็นของปีศาจครับผม จะเอาต้นไม้ลงนะครับ เบิ่งว่าสิลงบ่ครับ เสียโบม แกะดินอยู่นะครับ เบิ่งครับ เบิ่งแกะดินนะครับ แกะดินโพดครับผม <laughs> มักความคล่องตัวนี่นะครับ เอ็ม เจ็ด เดินหน้าถอยหลังบ่ต้องหยุดรถนี่แหละครับ น้ำหนักก็ดีนำนะครับผม เดี๋ยวผมพามาทาง ผมนี่ อืมครับ โอ้ยหยอดแซงแน่นะครับพี่น้อง ก็น่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับ อีกรุ่นหนึ่งครับของคูโบต้า เป็นรุ่นกลางนะครับ เป็นรุ่น M ก็ถือว่า ลงหน้าได้นะครับ เอาหางกอนะครับ เป็นหางสามนะครับ ใบยี่สิบหกนะครับ ต่อมาเป็นหางสี่นะครับ เสียบูมจัดให้ครับผม นี่สิปาดเขานะครับ ปาดหางนะครับ ฟอร์ดพอคอยได้แล้วนะครับหมัก เอ็ม เจ็ด อืมลงบ่ครับ หางดันนะครับ ย่านหักอยู่ครับพี่น้อง ในงานถือว่าของโตนะครับ เอ็ม เจ็ด เพิ่น ติดเทอร์โบสามอีกนะครับคันนี้ ติดมาก็หลายปีแล้วล่ะครับ อืมดึง ดึงห่างไว้ครับผม เข้าใกล้บ่ได้นะครับ อันตรายต่อเราแล้วก็เพิ่นก็สิได้ระวังนำนะครับเฮ็ดงานเพิ่นก็สิบ่เฮ็ดได้เต็มที่นะครับ ผมก็อยู่ไกลๆเอา เดี๋ยวมีโอกาสสิไปถ่ายตอนซ่อมรถไถอยู่นะครับ ก็จักกันอยู่ครับว่าเพิ่น ลงบ่ครับผมจังหวะนี้ บ่ลงนะครับหัก ครับเพิ่นเอาต้นไม้ต้นนี้ลงก่อนนะครับก็สิกลับแล้วครับผม ค่ำแล้วนะครับ ฝากนำด้วยนะครับผม ท่านใดสิจะขายรถไถนะครับ รถเกี่ยวข้าวติดต่อผมได้นะครับผม รับฝากขายแล้วก็ซื้อรถไถและรถเกี่ยวนะครับ โอ้ เดี๋ยวต้นไม้ต้นนี้ลงก่อน ออกบ่ละเสีย ต้นไม้ขาดแล้วนะครับ มันหักแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ้ายเพิ่นมานำเพิ่นจะฟ้าวกลับไปครับ พี่น้องเพิ่นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนำนะครับผมขอบคุณครับ